ได้ใส่
อยากเห็นเลย
ใส่ ใส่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 
กินคือกัน
ดินบ้านกูมันเป็นสีนั้น
เป็นเจ้าขี่ยังก็เป็นคนทางเป็นคนกล
กูก็เป็นคนกลนกูเป็นคนเอามา
เคยเห็นแต่ทีมงานหยอกกันเนาะพี่น้องแล้วก็แบบน้องๆก็หยอกกันตอนนี้ให้เบิ่งเขาเถียงกันสบายดีทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปหาอาหารพื้นดินเนาะ
ขยะแล้ว อีลอยมาเถียงเฮา สบายดีทุกคน สบายดี เสียงสบายดีทุกคน
มันคาตุ๊กตา
สบายดีทุกคน
ไปออกล่ะ
สบายดีทุกคน เป็นได้
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังย่างหาคุยแมงจีหล่อเนาะทุกคน เพราะว่าแมงจีหล่อนี่มันสิเฮ็ดอันคุยอยู่บ่อนที่ว่าสูงๆในจักหน่อยยามนี้นะฝนมันตกดุเด้มันก็เลยหนีน้ำฝนเนาะเพราะว่ามันย่านท่วมหูคุยแหละ บ้านเฮาเอิ้นคุยเนาะทุกคนเด่นอันสิเป็นลักษณะของคุยแมงจีหล่ออันนี้มันถึกน้ำฝนแต่บ่ถึกน้ำฝนมันสิเป็นเม็ดๆนะนี่ ดีเนี่ยหูมันอยู่ทางผีนะสิไปทางผีเนาะความเลิกนี่ประมาณ คันเลิกสุดนี่โอ้จกบ่อยากถึงเลยพี่น้อง คุยแมงจีหล่อเดี๋ยวเราสิ ขุดลงเดทเห็นบ่หูมัน
ว่าหูนี้มีสองตัว
จิหล่อช่วงนี้นะใหญ่แล้วพี่น้องแล้วก็มัน บ้านเฮานี่ ยามนี้นะถือว่าได้กินแต่เก่านะยามนี้มันยังตัวน้อยอยู่ปีใดฝนตกดีแล้วจิหล่อนะมันสิใหญ่ไวทุกคน คือแบบว่า
นักร้องใต้ดิน
ถ้าแบบว่าช่วงยามดำนาไก่ช่วงยามดำนาเนี่ยกะปิคือสิป่งแล้ว <laughs> ทุกคนตัวใหญ่เติบแล้วนี่ พอดีพอดีขัวแล้ว ครอบครัวเฮาคนบ่หลายพี่น้องขุดประมาณสิบตัวนี่ก็พอขัวแล้ว
พ่อขัวของพ่อกิน
<laughs> พายของก็พายจนหอดคอบ่ก็สิพายหอดคอเนาะจะมันเหี่ย มื้อนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องแดดมันก็สิบ่ฮ้อนปานใดเพราะว่ามันกำลังสิค่ำแล้วตอนนี้สี่โมงคันเฮามาแต่ ประมาณบ่ายสามโมงนะมันสิฮ้อนเนาะ ฮู้นี่สิเลิกเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในไร่นาเด้มันอยู่ในเทิงโคก บางเอ้า ซับมันบ่จัก มันซับมันหลีบ่จัก ซับไปเรียบร้อยแล้วจักไปทางใดเห็นบ่ เฮาคือซับมันขาดบ่ มันบ่ได้มีบ่แปะอื้ออยู่พี่ <laughs> ซับจนขาดครึ่ง เนี่ยทุกคนตัวบักใหญ่หนึ่งซ้ำนี่น่ะมันแหละมันสิรอปกตินะยามนี่ บ่ทันละใหญ่เด้แต่ว่านี่ฝนมันดีแล้วจิรอมันก็เลยใหญ่ไวปกติยามนี่นะตัวตัวน้อยยามซ้ำนี่นะสิเป็นยามดำนาเนาะจิรอตัวซ้ำนี่นะเริ่มสิป่งปีก คันจิรอตัวผู้นะหัวมันสิใหญ่ๆพี่น้องแล้วก็มีปีกหลายๆคันจิรอตัวแม่นะ ก้นมันสิตุ้ยๆแต่ว่าปีกสิบ่หลายก้นตุ้ยๆก้นใหญ่ๆ ไปเดี๋ยวสิเลาะไปเรื่อยๆทุกคน หาขุดแถวนี้นะมันสิบ่เลิกถ้าไปขุดแถวป่าไกลๆน่ะเลิกแต่ว่าแถวข้างๆบ้านเนี่ยสิบ่เลิกปานใด มดแดงกัดคอเซาแปพี่น้อง พุ่นเฮาน่ะบ่แพ้เขาดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่สิชนะแฮ่บ่แม่นเฮาบ่ชนะเขาดอกทุกคนสาวแหวนสาวขาวสาวลอยเนี่ยเขาเจ้าขุดหลายคนเนาะเฮาน่ะสองคนเนาะแปเนาะถ้าเฮาขุดบ่พอกินเฮาก็แบ่งกันนำเขาก็ได้ติ อ่าพี่น้องสาวกรุงเทพออกแฮงขุดเองเลยทุกคนเบิ่งเบิ่งคนกรุงเทพขุดจิหล่อคือคนบ้านเฮาอยู่บ่ แล้วอย่าจกไปได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนได้ผ่อนได้ผ่อนได้
ก็เดี๋ยวสิจกไปละ ใช่ไหมดูอืมมันอยู่นั่นน่ะเนาะมัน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 เป็นหยังคืออยู่ในขี้ดินนะพี่น้องเฮาน่ะบ่ฮู้ข้อมูลแล้วจิหล่อมันคือมักอยู่ในดินนี่โอ้ตัวบ่ใหญ่ครับ
มันก็บ่ยาก
กำลังพอดีกินเนาะหาเตียนมันเป็นโตยังว่าพอดีกินเลิกเนาะเขาเนาะโอ้ยนี่เลิกเด้อนี่
เดน
ตัวน้อยๆบ่น้อยบันไดตีเนี่ยโอ้ใหญ่แล้วพอดสาวๆประตูตุ้ยพี่น้องตุ้ยคือเจ้าของนี่เป็นตาแพงเบิ่งหนาดูเป็นตาแพงเยอะ
เพิ่นน่ะ บ่ได้ตุ้ยมีหลับมีนวล
สาวขาวนะแก้มเป็นตาแพงตัดทรงผมกับกระผมเพิ่นจ้ะอ่าย่องผู้เดียวได้สิมื้อนึงสิน้อยใจนะสาวร้อยแก้มปุ่งนะพี่น้องแต่ว่าสาวร้อยนี่สูงพี่น้องสูงไปหนาสูงไปเรื่อยๆสาวขาวกับสาวหลัดนี่สูงส่ำกันเด้อสาวร้อยนี่ยืดห่างไปเรื่อยๆกูว่าไปแปลแล้วที่ร้อยเออมันก็อ้าจนหมุนเออมันก็
มันจะมากิน กลับกับไอ้แต่ อ่า มันก็อา
อ้าตัวบักใหญ่
อะไร
นี่เอาอีร้อยเนี่ยตัวใหญ่
บ่ได้หมุนนะเอ้ยมันกัดมือ
มันกัดมือมันมีแขวพี่น้องมันกัดไว้กัดผักกัดหญ้ามันกินอันอาหารน่ะเป็นพืชเนาะเป็นผักเป็นใบไม้อย่างแบบนี้เด้นะคุณ
เชื่อหนูคุยเลย
แล้วเขาก็ได้หลายกว่าเฮาแหละทุกคน
มีเป็นแทนาแต่ว่ามึงหาคุยค่ะ
ขุดกันแทนาตัวเอง <laughs> ขุดจังจิหล่อนะมันง่ายว่าไดพี่น้องย่างไปทางใดมันก็มีเบิดคุยจิหล่อนะมันหลายเด้บ่แม่นสิน้อยๆมันบ่เคยดับจักเทื่อตั้งแต่เฮาใหญ่มาแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยเห็นมีจิหล่อดับคันยามฝนมันก็น้ำท่วมมันก็ขึ้นไปอยู่ตามต้นไม้ต้นหญ้าเด้คันยามแล้งก็แม่มันออกไข่มันก็เป็นคุยน้อยใส่ป้าจ้ะ
เอาไปไหน
<laughs> ลงอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อหาทดสอบเบิ่งว่ามันสิออกมาหรือบ่ป้าอ้ามันออกมาไวอีหลีอ้าคือออกมาไวแท้โอ้ป้ากันเฮาก็ยังสิออกไปเลยพี่น้องมดแดงที่มันมาแต่ไสหยุ่ม
เด่น
มันบ่ได้ยุ่มอยู่แต่ว่าที่มันมันเหม็นสมๆมันออก
มันหยานตายแล้วมันแหลนออกมา
เออมันได้กินมดแดงเนาะ
บ่มัก
ไปพอแล้วเขาเมื่อยนำเด้เพียง
เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อยคึดพิษแล้วอันพามาหาอันที่รอยามนี้นะทีมงานนะไปหาแต่เฮ็ด <laughs> บ่ได้แบบเป็นอ่อนดินอ่อนไปหาแต่เฮ็ดพี่น้องซาแฟเขาป่าเขาวงกตพู้สาวร้อยก็บ่ได้อยากหาจิหล่ออยากหาเฮ็ดปวกได้เฮ็ดปวกคือมันจักดอกบ่อนมันเลิกก็เลิกพี่น้องบ่อนมันตื้นก็ตื้นบ่อนมันเฮาขุดบ่เทิงมันค้างไม้เฮาก็ปะนะทุกคนแถวนี้ก็มีผู้แม่นเบิดคือจิหล่อเดี๋ยวมาขุดทางบ่อนหลายๆคนมันถึงอบอุ่นอันนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยหาแต่หมดแดงมาใส่คุจิหล่อ
ดินอ่อน
มันเลิกแล้วมันกี่รออ่านคุดไปทำหนึ่งแล้วหมดแดงมาปล่อยใส่หูมันแล้วมันไต่ออกมาหมดแดงครบมันน่ะดิ
อืมตื่นมาเรียน ไปพูดสองคูสองสองสามคูจะตื่นตื่น
เปลี่ยน ถ้ามันมันเขาเอื่อยเลือกเอื่อยสิเปลี่ยนเนาะเด้อ
นั่นนั่นน่ะ
เออตื่นดีกัน เนี่ยทุกคนผักตัวใหญ่ทำมาตลอด ฮะ ไปแล้วจะไปได้ปวก ไอ้ทุกคน ลีเนี่ย ลอยอยู่สายลอย งูน้ำหุ่นเบิด ในสาย ใช่ ใช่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  ใช่ แล้ว
แค่นี้เออแป๊ะ
โอ้ทุกคน เออทุกคนทุกคนทุกคน
ใจเป็นเราแบบช้าจนเห็น
สมใจเราหาจนเห็น นี่แมนเบิร์ดทุกคน
คนนั้นนะ
นี่นี่นี่
เนี่ยเออแป๊ะคนนี้
สมใจแล้ว
เขียนมาจากไหน
เขาขอน้ำพอเถาว่ะ หาให้ลูกหลานให้ได้เก็บแน่เฮ็ดแต่คนอื่นเขาได้บักหลายนี่
ดีเป็นทำให้เขาเอา มันจะเอา มันจะเอา
เขาถือว่าบ้านเฮานะ การเก็บเฮ็ดแล้วคันกองไว้แล้วมันสิอันใดอัน
เอ้ยรหัสเราแวนระวังใส่แห้งเลย
ท่านก็หวานไปเลยนี่
บ่ออกอีก สิบ่ออกอีก
มันจะเอา
นี่ เมื่อยเด้ แม่นเบิดเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้ถ่ายน้องๆเขาเก็บหามันกัน
ยุ่ง
โอ้โหจุ่มหงอยู่บ่ ทางนี้แล้วจะถิ่มเขาถิ่มหมดแดงแหลนแหละ
เดี๋ยวมันได้จะจ้างมาธุรกิจของ
คิดเพิ่น
นี่มันยังไงหน่อยอย่าปอกทางหลังก็มีได้แล้วหน่อย
ใช่ไหม
อ้า
ลุกก่อน
ขอกันนะหมดได้ครบ มันมันยังหน่อยอยู่ด้วยนะแป๊ะเนาะ
รถมันกำลังจูน ทางทางเวียนแล้วก็มี
เอาคือบ่เก็บค่ะ
แม่แป๊ะทางขางนี่ มีเชียร์จะได้นี่
เอ้ยถิ่มได้เสียหมดสำคัญเด้อก็ไอ้ละน้อยปิดกล้องยังหายเผาแล่นแฮงปิดกล้องเผาน้ำแลนน้ำเพชร
ทีม ขนาดธุรกิจเขาเขายังไป อันนี้ก็ยังเอาเสียงมีการเสียงมันยาว
เอาใส่กระจวยเนาะ
เออ
ข้างนอกทางอีเวียนแล้วก็มี
เราก็ไม่ได้เขา
อืม ดอกใหญ่ดีแล้วเนาะ หน่อยรอบสองเฮ็ดนำช่วงนี้นะออกลายพี่น้องบ้านเฮาก็
ปีกายเนี่ยไปแอกอะเออปีนั้นเขาตอนเขาอยู่ในไปแอกเรายังเห็นเลยนี่แหละ มันหลาย
นี่เขาพาเหยียบเป็นหนึ่งเบิด
ก็ยังไม่ทันพูดมันจะเหมือนแบบไปซับมันจะ
ไม่ละเอียด อ่านี่คืออักไว้
อ้าวจะลืมว่าตัวไทยคลิป
ในตีนเลยก็มี มีอ่ะมีนี่ดอกนึงแต่กระตัวด้วย
จะดอกใหญ่ๆเจ้าแวนบ่เคยเก็บเห็ดจากเถื่อขักบ่แวนเออแวนจะขุดอันนั้นแวนอย่าขุด
แม่น
เบิ่งไปเบิ่งชาวกรุงเทพเก็บเห็ดกันทุกคน
เอาที่ไหน
ไอ้เหี้ยโอ้มันกลัวเอาเด่นใหญ่ขึ้นลงลงหลุมเลย
อืม
ไงลงดูเห็นอยู่เออไงนั่นล่ะใส่เห็ด
อืม
ไม่
เรื่องตอนนี้เนี่ย
ไอ้ไห้ขึ้นเลยไงว่าสิเก็บได้ใช้เห็ดผู้มีอยากไงโอ้เมื่อยเลยทุกคน
อืม
ได้สมใจแล้วเนี่ยนะ
อืม
หักแล้วทุกคน
อื
สเปรย์หายเก่งๆเบิ่งหน้าสลัดนะมุมเมียวเว้ย
ม อืม
แต่ละ
ดอกมันไง
เออดอกใหญ่นี่งามเลยแวนเก็บรถเออดึงไปเลย
อืมงาม อืม
ว้าขามันก็ยาวนึง
อันนี้นะเขาคือคุดสันโพดนั่นนี่นะเนาะ
แวน อืมดีแวน จุ่มดอกน้อยๆปลูดี
อืม
แวนสะออนที่ขุดเอาขุดเอาทางในกันทุกคนพู
แม่ไป ดอกง่ายมันละร้อยเนาะ
อืมขามันใหญ่ดิแวน
อืมโอ้ยขอยคุดสันโพด
อืมบ่ได้เก็บมาเลยจากปีเหรอ
โอ้ยสิบปีแปดปีแล้วจ้ะ
สิบปีแปดปี
ว่าอย่าเจ็ดเจ็ดปีประมาณหกเจ็ดปีแหละ
วันนี้แล้วเนาะ
เยอะประมาณเท่าไหร่ก็
นี่แวนนี่แวน แวนนี่
เล่น
เอ้ยมันออกเซยนะนี่บ่ได้ออกแค่มันจากปีแล้วบ่แปะ
สามปี
อืมเห็นไหมยาวเลยค่ะทีมเลย
อืม
เป็น เรียน
อื
ไปไหม
ม
ตอนนั้นเรียนอยู่นี่ใช่ไหมเดือนนั้น
เขาบ่ได้หาในนี่เนาะ
มันข้างอ่ะ
เอาละคอน้ำพอเฒ่าได้เห็นเขาเก็บเห็ดบักหลายนะพี่น้องไอ้หน้าพ่อใหญ่นะ
มันโหกแห้งแล้วเข้ามาเขามา
เขาบอกพ่อใหญ่ว่าขอเนี่ยลูกหลานมาหาเห็ดอยากหาอยากเก็บเห็ด
เนาะได้ได้แน่ๆแล้วเลย
เอ๊ะ มันคือบ่ออกว่ามันค่าเอาไหม
ได้ได้วะ
เออมันคัดกันกับเสียม
อืม
ลำตีนมันใหญ่ดิ
เทียมดอกมันใหญ่หนึ่งแล้วเนาะบ่เคยเห็น
ยาวยาว
เนาะ ถือถือถือ
เบิดละ
ชอบดอกเลยกัน แล้วมัน มันเห็น
นี่เบน
เสียงมาถึงร้อน
อืม นั่นนี่มันก็เห็นง่าย
กล้วยเลยแค่นั้นมันมันร้อน มันทำกันกับเทียมเออมีบ่มันจะบ่บอก
เก็บ ดึงเลย
ตัวก็ตัวคือ
เทียมมีให้เทียมกูทางหลัง
ต้องกระลอนกระลอนกระลอนมันเนาะขามันยาวแห้งเนาะ
หักเอมี่ว่าเอมี่ไอแปะสองเฮาคิดแต่ว่าต้องบันออกออกบันเต้า
ตามันยาว
แต่เฮาเคยมาเก็บถึง
ไปอีเมลนะบ่
อืม
อ้าขามันอ้วนเลยดิ
อ้วนนะเรียมี่ อืมเนาะ
เอาจนเต็มของหน่อย
เออเสียหาต่อ
เป็น แบะ อุ้ย
อ้า
เสียงมือถือมันใช่เลย
ไงไว้ค้ามันดู เออว่างามๆเลยนะทุกคน
เออมางามๆเนี่ย
ไปแสนทางวานเลยไป
มัน
มันใช่ราคามันเนี่ย
อืมเราเห็นฮักคือกัน
บ่บ่ขุดกันยังไงลดส่วนลูกเขาละไง
อืม
เนี่ย
อึดอึดเออนั่นแหละเห็นนั่นแหละเออ แหลมออกไหมลูกอืมเดี๋ยวขามัน
เดินเดิน
กำลังออกเขากำลังออก
อื
อ
มืขาน่ะ
ม
โอเคแล้วเขากระทงแบบโอ้ยอย่ามาเลียปาก
อวบเลย มันตะแพงคือเจ้าของเลย
จะได้มาเก็บไปผัว
นี่อื ม
แม่อู้เก็บไปปวกอยู่ที่หนึ่งแส
แล้ว โอ้ยหักมาก
เราจะไปมัน
ไปเอาออกมาเขาจิตีหัว
อ้า
อื
งามเลยนะเว้น
ม อืม
เสื้อเหลือดอกนี้ ที่ว่าคุ้มค่ายได้ไฟมาแต่ไทยแต่เด็กเก็บเฮ็ดนะ
อืม
แปะไปแถวอันก็ไข่ไปอยู่
ได้เห็นเห็ดปวกแล้วอันนี้นะ
บ่แม่นแม่นนี่
ไปไป
สวยบ่แม่น
ว้าย
แน่นอนเลย เอ๊ะ
ให้ได้หนอกเขาเห็นลายอยู่อยู่ด้วยกัน
เอาสแวน
แพ็คแล้ว
เอ๊ะ
เฮ็ดถึกเสียมถึก
เข้าบ่เห็น
อืม
เป็นละโงกมันหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เก็บเงินนี้หมดแล้ว
เทียมเทียมนะมัน ดอกมันฮักเลยบ่ บลามมาไกลดอกลามมาหน่อยนึงกันคือกัน
อืมแค่นั้น
เออ
จ้าแล่นน้ำเฮ็ดปวกจนหมอห่อนเบิด
งานจนแตก
บ่ได้ชนนะ
ไปเฮ็ดปวกวัดพุทธสิมาสิเมื่อยเด้อ
จากหน้าตาเป็นสภาพได้แล้วมันเนี่ย
หน้าตาเฮาอย่าคือแมว
เอาเทียมเทียมเห็นฮักใช่ไหม
อืม
เทียมเทียมกันคือ
เอออ้ายเออเห็นมือถึกมัน
อ่าขามันขึ้นยาวคืออ้วนนะเนาะ
อ่าขามันคืองาม เอ๊ะเฮ็ดปวกงามนี่มันดอกไง
อืม มัน เฮ้ยมีเบิ่งดอกนี่นะเนี่ยมี
ใช่เลย
หัวมันหน่อย
เออหัวมันเป็นหน่อยๆตีนหน่อยๆงามๆนี่คืองูนี่
คือบ่มีหัวนี่เนาะ น่ะเสียงเขานั้นตลอด
อ้ามันฮักเอามือตอนนั้นก็ฮักเขาไหมเออบ่ได้เก็บเลย
นั่นน่ะกระเจียวอยู่บนรุ่น
อ้าเต็มกระโจยเลย อืมจะเบิดเก็บมันแต่ดอกงามๆ
ไปไป
อันนี้มันมีแต่มันมีแต่หมูเนาะมันชื่อ
อืม นางน้องเขาบ่ได้อัน อันนั้นบ่ได้ได้เก็บเฮ็ดแต่หึงนะพี่น้อง เฮาก็สแปรนะเก็บเรื่อยๆเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ค่อยหาเฮ็ดปานใด
ดอกยามนี่แหละ
หาบ่เป็นเอาน่ะ
หาบ่เป็นบ่
ยามนี่นะมันกำลังออกอ่าดอกใหญ่
เฮ็ดอื้อหมานทุกคนมึง
เอ้ยแปรเรามักหยอกก็ได้
บ่มันมึงเคยเอาไปหาอะไร
เออเอ้ยแปรบ่มักหยอกเอ้ยมีมักหยอก
หยอกหยัง
ว่าเห็นเห็ด
<laughs> ไอ้แป๊กอะ
แน่หักซ้ำ
เบิดละเบิดละ
ว่าเห็นมันห้องเห็นเห็ดดีเห็ดทานเด้อ แต่ว่าเห็นคนเที่ยวว่าเห็ดดินเห็ดทาน
นี่นี่ไป
ยังอยู่เหรอ
ล่างคือ
เอ้ยเบิ่งดู
เต้นลำแรงเลย
อืมงามมันเลย
เขาเลยบดลอยหนังมันก็เชื่อล่ามไป
เขาเอาแล้วมาเขาหนัง
งานบ่ละทุกคน
เขาเคยเก็บในบ่อนนี้เขาเลยหู
สเปรย์เคยเก็บเฮาน่ะบ่ได้เก็บแต่เฮิงแล้วอ้า
บ่อนลอยหนังเลยนี่แล้วหนังอย่ามันเงียบเลยเนาะ มันเงียบแล้วมันบอกเออว่าไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาบนเก่าเขาก็มาที่น้ำมันบอก
บ้านเฮานะคะซื้อบ่หาเฮ็ดแต่บ่ให้กองเอาคันกองอะไรมันบอกอีก
เขาก็ขยอกออกออกเลย
แล้วพอจังได๋ราคาสั่นมันแลหน่อยอันสับเอาแต่ปลายมัน
มันจะหักไหมเลยเนี่ย
เออ
รับไม่ได้
ปลายมันไว้มันเนาะ อืมเหลือแต่ปลายมัน เห็นบ่ล่ะ เหลือแต่ปลายมัน
อืมอันนี้มาเลย
ใช่ละเออเบิ่งดิ
ฝ่ามือเกี่ยวอะไรของเป็นพวกอัศยะ
งามเลยดิ
บอกอะไรกันแล้ว
อืมงามเลยค่ะกินดิ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
เออตัวนี้ก็
อืม
อ้าย
อืมคือเรามันตื่น
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
พูดจองหาไปเถอะ
อ้าวทุกคนที่ลอยแล้วไอ้เหี้ยมี
สวนกัน อ้าจะได้ขามันเด้ อืมเป็นดอกงามๆทุกคน
ตายทางธรรมจับหัวมัน
สองดอกคนนั้นอยู่ในนี้
ใช่
อืมมาละเขียอีกแล้วเอาเขียนเขียน มันแต่อยากลง
มุนบ่
น่ากลัวกว่ามันเหลือกหนึ่ง
ซุเพิ่นซับอันนั้นเด้บ่กล้าระยะอันบ่อนเฮ็ดอยู่บ่ได้ <laughs> ดึงเอาแล้วเด้อเอาละ
เด่นอ่ะเออ
อืมใช่แล้วเออเบิ่งเด้อ
ออกอยู่
กำลังแตกเหิบขึ้นมาเนาะมันค่ำคันแม่นยามมื้อเช้าน่ะดอกน้อยกว่านี้
แม่น
อืมแม่นบ่ทุกคน
มันปีเช้ามันก็เตะมันก็ได้กลับ
ง่ายขึ้นกันเด้อ
นี่บอกทำให้ประกันตะเก่ามันบอกเคยออก ยามันเป็นทีปีหลับเรา
อืมขนาดนี้นะโอเคค่ะครับ เดี๋ยวค้าง
ไม่มีดอกมันหล่น
เออให้เออแปะ
แม่ไป
เออเต็มมือละ
ช่วยด้วย
หักอีกแล้ว
อืมจะเสียดาย
เอาตัวใหญ่นะหักเนาะตัวน้อยมันบ่หักเลย
มันขามันยาวเด้
เสียมพนาร้อนอีกแล้ว
สเปรย์กำลังเฮ็ดแนวใส่ทุกคนป้านมื้อนี้มาสามัคคีกันนี่ดิ อ๋อกันได้ซองกระโจยเต็มเลยคักแล้วเลยทุกคน
พอดีเต็มกระดาษหน่อยเนาะ
อืม
กับบ่หน่อย
มื้อนี้สรุปประมาณเนาะเฉพาะจิหลอกก็คือจังว่าบ่อยากให้หาแมงขนุนก็คือจังว่าบ่มีเนาะ
อืมระวังหมดแดงด้วยข้างใน
อันนี้เป็นใบตองกรุงเนาะทุกคนเวลาเราเข้าป่านะเราได้เห็ดนะ
หมดแดงมาเป็นธุรกิจของเรา
สามารถเอามาใส่อันนะเห็ดเราได้เลย เป็นแบบใส่ได้หลายอย่างใส่ของกินได้ สมมุติว่าเราบ่ได้ถือถุงยาง หรือว่าถืออันกระต่าถือแนวใส่น่ะนะเราใส่เอาใบตองก็ได้ ใบตองอันนี้น่ะใหญ่กว่าหมู่เบิดในป่านี่เลย
ถ้าเป็นอาหารน่ะบ่จะเข้มหุง
รองจากใบตองกล้วยใบตองกล้วยเป็นใบตองกล้วยที่ว่า <laughs> ใบตองที่ว่าปลูกเอา
มันกวยมันใส่ยาก
เป็นธรรมชาติอันนี้นะเป็นใบตองกรุง
แต่ตอนมันใส่
แปลกเนาะพี่น้องบ้านเฮานะใบตองกรุงแต่ว่าอยู่แถวอันป่า แต่เราไปกองกองกรุงอยู่เมืองกรุงใครอยู่ใบกองกองกรุงว่าซั่น
อ๋อใส่ไว้แท้นั่นแหละ
กรุง เอ้า เอาจะไปใส่กันนะ มุ่นเบิด
ไอ้ไอ้ปลาทงมือเลย
<coughs> บ่เอาหมดแดงครบเอื่อยแล้วมันเข้าไปในถุงมือไอ้พินมัน
ใครเป็นคนเล่นโทเล่นหัวแดง
<laughs> เจ้ากาว่าจะหล่นของ
ธุรกิจของเฮาปะเลย
ของที่เพิ่น นี่ทุกคน ป้าดแต่บักหลายนะ แกงสดน้ำนะแซ่บเลยรอได้บอกได้เลย เลรอแล้วมาแล้วป๊าดผู้ใดเด้เก็บนี่เนาะดอกบักใหญ่เนี่ยแต่เครื่องขานี่
น้อยมันมาค่าเนาะ
ถ้าหักไม้เนี่ย
เออมันหกเนาะ
แดงหกเอาในเหงาไม้ได้หกตัวสัตว์ใหญ่นะ
โอ้อยู่หลุมมีเห็ดละโงก ป๊าดเห็ดตัวสแปรเก็บรอบแรกมันแต่ดอกใหญ่มันอยู่ในหัวพลนะ ทุกคนหมานนะดิ เบิ่งมันกี่หลอเขาก่อนอันนี้เห็ดปวกมันไหลลงไปในนี้เลยจังได้
แล้วได้กินยกเลิกอะไรแล้วเนาะที่นอน
วายอย่ามาสงสัยได้ยกเลิกแล้วมันคำเลย มันกี่หลอได้หลายอยู่ อืมมันกี่หลอก็ได้หลายแต่บอกคือคุดแป๊บเดียวนะหรอ
เอาไปได้นี่นะ
โอเคเนาะ
ลองดูค่ะลองดูนะ
อืมตอนนี้แล้ว
เดี๋ยวหาเห็ด
เลยมาเลยเนาะ
ยังมีอยู่
<coughs> ได้อยู่ คือแต่ปลายมัน ดอกน้อยมันบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ ดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันของกะ ทุกคนไปหาต่ออีกเบิดแล้วบอลเขาเก็บนะเห็ดมันออกประมาณพอดีแกงเลย เฮาขอน้ำพ่อใหญ่เฮาว่าให้เฮาในพี่น้องเอ้ย ทำซ้ำพอดีแกงว่ะ เรื่องไปหา ทุกคน
แซ่บ
ไปดอกไข่
ใครก็ได้เห็ดยำนี้เนาะ เห็ดอันนี้นะแกงแซ่บทำนี่นะแกงแซ่บแซ่บ
พอดีพอดีกิน
พอดีไปทุกอย่างเนาะ
อืม
ลงโตเลย สะออนเด้ เห็ดตะหมุตะมีอยู่คือเจ้าของ
อืมเดี๋ยวเก็บในอัน
เพิ่นไปเห็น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 ตอนแรกตื่นอยู่ไป
ฟางทอนฟางคอนนั่น
สัมผัสความรู้สึกเห็นตอนแรก
ธรรมดา
เอาเลย
พี่ก็ตื่นนะ
เอ้าอย่าบังเออเอ้า
นี่ผู้คุดแมงกิลออยู่พี่นะมันตื่นสับได้หูบ่
ถ้าต่างรักไว้แล้วกูยังบ่ตื่นนะ
เออ
ต่างรักไว้ตอนใดก็ต้องอยู่ในปวกเฮามั่นใจเขาก็เลย
เออ ไปทางนั้นยังคุดแมงกิลออยู่ ไปเบิ่งบอลใหม่มันสิค่ำตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง
บ่ทันบ่ได้เปิดซ้ำ แม่มันก็จุงบุรูบุรูอยู่
มันกำลังออกเนาะแต่ว่าเฮ็ดปีนี้นะมันออกไปเรื่อยๆพี่น้องไอ้ผลมันดีเลย
แรงเจ้า
เจอมันออกไปเรื่อยๆ
ผู้เขาเก็บจนมันเถาแล้วก็มียังบ่ออกใหม่อยู่
อ้วนๆเนาะ
คักอยู่หรอ
ค่ะ
โยงอ้าโยงกินจนมันบินไป
ยุงกินนะผา
เบิ่งโยงกิน แยกบ่ออก มันเยอะ
มวน
มันเยอะแหวนอีหยัง
แลนจนเหงื่อออก
เจ้าแหวนน่ะหมดครบตาพี่น้องตาก็เลยตูบ มานประมาณอีโลนี่จนว่าภูมิใจที่สุดเลยที่ว่าที่ว่าคุ้มค่ากับการเดินทางที่ว่าเราสิมาหาอาหารใต้ดินก็ได้นี่พี่น้องไอ้ใต้ดินใต้ดินแบบลึกลี้จนไงเอา
ใต้ดินหัก หักบ่แม่นนัก หักบ่แม่นนักห้องใต้ดินได้
ที่รอใต้ดินบอกว่าแม่นเฮ็ดปวก
คือถ่ายอยู่ตอนนี้แปลเห็นเห็ดปวง
ใช่แหละ
แล้วบูบู
เอากับอีรอนต้องออกไปใส่
ป้า ยุงกินได้ไหมไหนมีในบ้างนะคะ
ข้างมา
ป้า ว่ามันเบิดแล้วตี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 
โอ้ได้ได้ เห็ดเป็นตะยาน
เอาไป อีแต่ละยังตบหนาเอื่อยแล้วประกาศตบ คิดแล้วจ้ะ <laughs> จะเอาหาไปใช่เออให้มันกินนมด้วยเปิดนมมันกินมันจิวาย
หมดหมดหมด
เอาเก็บมาเบิ่งเถอะไปเอามาเบิ่งดอกหนึ่งดูเด่นเขาเฮ็ดแบบนี้ล้างง่ายๆดินดำดินดำ
มันมันดินทราย
คล้ายๆดินทรายแต่บ่แม่นดินทรายดินทรายแล้วก็ดินแบบนี้ล่ะเฮ็ดง่าย
ผสม
คันดินดินเหนียว
ดินดักผสมกับดินทราย
เอาสแปกตาตุ
เอ้ย
นี่ค่ะ
เออก็เป็นอะไร
แหวนคือการกับตายเท้าแหวน
ยุงกินนะ
ยุงกิน
อ่าแต่เอาตู่ปัจจุบันทั้งมวลมันเกิดมาได้
เบิ่งเบิ่งดูปาก
เออปากนี่คือปากนี่คือคนเป็ด
ใจบางนี้
ปากปากใหญ่อยู่แล้วก็แต่ใหญ่ตื่ม
ไปยังยังเดี๋ยวเถื่ออยู่ยังเมื่อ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 พ่อเรายังกันมันได้หลายเลยนะทุกคนมาเทียนเลย
ล้าง
ล้าง
ล้างแกง
สิบห้านาทีเลย
ล้างแกงกินน้ำกัน
ล้างแกงกินน้ำกันขาวหูงามเลยเดียว
งามมันจะดอกใหญ่ๆเนาะ
แต่ว่าสาวๆมันบ่อยากสิบอกพี่น้องเมื่อย
เมื่อย แล่น้ำ
เมื่อยยังเมื่อยยังเมื่อยยังตอนจะแปรห้องเอาเห็ดปวกเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งแกง
ไปห้องเสืออยู่
คือสิได้แต่แกงมาพี่น้องบ่ได้จีกินดอกเพราะว่าเพิ่มมันสิสุกมันมืดแล้วล่ะทุกคนอ่าแกงเห็ดปวกฮ้อนยังอันนี้
ยังไงดี เขาไม่ได้มาทาน
กินได้ทุกคนกินข้างในมัน เรามาตลาดเห็ดซาแวนก็เลยมา
อืมเจ็บคอเลย
กินน้ำความหนาความตาอีพอกันดีขาวๆกำลังสมัคร
มาเดินทุกคนกินข้าว
มาเด้อทุกคนกินเขา
อะไรทุกคนกินข้าว
หวาน แซ่บ
ถือว่าคุ้มค่าเนาะคลิปนี้ไปหาจิโร่ได้เห็ดปวกเป็นอย่างที่ว่าบังเอิญที่สุดเลยทุกคนอีกอย่างหนึ่งเห็ดปีนี้มันออกหลายเนาะใจก็ออกนะปีนี้เห็ดหลายอีหลีทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เขามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเลยพี่น้องไปแล้วเนาะบ๊ายบายฝันดีเดี๋ยวสิลงมืออื่นเนาะมื้อนี้มันดึกแล้วพี่น้องล้างเห็ดสาก็เลยตัดต่อวิดีโอแล้วสา บ๊ายบาย